สวัสดีค่ะนี่คือรถของแก๊งคนสวยนะคะ นี่
เห็นไหมล่ะแล้วตั้งไงเจนนี่มันพูดเก่งจริงเนี่ย พี่ก็มาก็เลย
วิธีการลงน้ำเนี่ยที่ผิดวิธีเดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดู
อยู่ยังไง
พี่มองเลย
ไอติมสเวนเซ่นไง
ที่อยู่ด้านบนสุดเป็นสีแดง
เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่บลูเบอร์รี่หรอ
ตอนนี้คือสมาชิกคนอื่นยังไม่มาเลยมีแค่พวกเราสี่คนที่ออกเดินทาง
ถูกเพราะว่าพวกเราสี่คนเป็นคนที่ตรงเวลาที่สุดแล้ว นัดกี่โมงนะ
นัด8 โมงออก
8 โมงออก พวกเราก็8 โมงออกนะคะ ส่วนคนอื่นนะคะ ไม่เอ่ยชื่อคนที่ออกกำลังกายตลอด ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปซื้อของ
ซื้อพวกอะไรดีอะพาเมซานชี
เออจริงๆ เราจะไปซื้อของที่ท็อป เอางี้เราซื้อของที่ท็อป ใช่
ทำอะไรกินเอาวันนี้เจนนี่
ฮะ
ก้อย ลาบคั่ว
แต่ว่าคือในสมาชิกอะจะมีคนที่เป็นอิสลามหนึ่งคน เขาจะกินไม่ได้ <laughs> เขาจะกินหมูไม่ได้นะคะ ซึ่งทางเราก็จะทำเป็นอาจจะให้เขากินไก่ไหมอาจจะให้เขากินไก่ <laughs> ก็ดีนะคะ เขากินหมูไม่ได้ เอางี้เนาะเขากินหมูไม่ได้นะคะ เราก็เลยต้องทำเมนูอื่นให้เขากิน อาจจะเป็นแกงส้ม
แกงส้ม
อาจจะเป็นแกงส้ม
ส้มหมู อ่อมหมู ผัดหมูเฮ้ยเดี๋ยวลอง phone in ถามมาดีกว่า
ใช่
ฮัลโหลเจ๊ออกยัง
สลามอะลัยกุมนะ อยู่ไหนแล้ว
ฮะกำลังออกหรือเพิ่งออกนะ หรือยังไง เอาเราอยู่แล้วเหรออาบน้ำยัง โอเครู้ทำไมเสียงมันก้องเหมือนอยู่ในห้องน้ำเพิ่งแต่งหน้าเลย เสียงมันก้องมากอ่ะ มันอยู่ในห้องน้ำอ๋อดีแล้วดีแล้วโอ้ยใช่หรือเปล่าไม่ได้เสียงเครื่องยนต์เลย
เอางี้ไปรับพี่ที่ออกกำลังกายหรือยัง
เฮีย10:30แล้วเว้ย เขารู้ยังว่าเราไม่ได้ไปสวนสยามทะเลกรุงเทพอ่ะเราไปพัทยาเขารู้แล้วใช่ปะ นัชชา โอ้โหนุชกูถึงนี่แล้วบางละมุงแล้วเนี่ย เอ้ยเหมือนกันมันไกลจังหวัดนี้มันไกลบางละมุงเขาตะเกียบมันไกล
จริงๆทริปนี้เราต้องพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนสปอนเซอร์หลักของเรานะคะ เป็นพี่เบนนะคะ ต้องขอบคุณพี่เบนที่ใช่ที่ support เครื่องดื่มให้กับเราแล้วก็
สองลังอ่ะ
ใช่แล้วก็พี่เสียนะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่เรียกพี่เสียตามไอ้แป้ง ก็คือที่อุตส่าห์ตื่นเช้าไปตกปลาแล้วก็จะมาทำอาหารกับข้าวให้พวกเรากิน เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปซื้อของกันก่อน เดี๋ยวไว้ไปที่ซื้อของเลยแล้วกันเนาะ ใช่เดี๋ยวเจอกันที่แมคโครนะคะ
เอามือดันก่อน
ตอนนี้เรามาซื้อของที่แมคโครกันแล้วนะคะ
เนื้อวัว
นี่
ไส้กรอกอีสานไหม
อันนี้มันคืออะไร
ไส้กรอกขอนแก่นนี่เป็นแหนมแผ่นอันนี้ไส้กรอกอีสาน
เออ
หมูย่างเราจะซื้อหมูไปปรุงหรือว่าซื้อเส้นสเต็กแล้วไปย่าง
เออใช่ หมูย่าง
ถ้าไปปรุงก็ต้องมีเครื่องวัด
ต้องปรุง
คือตอนนี้นะคะ
กิโล 200 เอาไหนมาเอาไหนมา
เราไม่สามารถที่จะตกลงกันได้ว่าเราอ่ะจะซื้ออะไรบ้างนะ
เอ้ยก็นี่ไง1 กิโลไม่ใช่หรอ ได้1 กิโลก็2 ถุงพอดีเกียร์คูณ2ดิ
ก็มันเกินก็มันเกิน
ดิฟมันดิบออก
ได้ไหมได้ไหม
ใช่ไหม รถไหนอะ
อันนี้หมูบด
ตอนนี้นะคะ เราได้หมูมาแล้ว หมูลูกชิ้นที่โครงนี่เราตอนนี้เรา
ตอน 965 นะเขาตั้งงบฝั่งนี้น้อยแล้ววะ
นี่
กำลังจะมา
อ๋อใช่อ๋อสปรุงปะ
เลือกของ
แต่มันเป็นพวกแบบ
เครื่องปรุง
ซอสบาร์บีคิว
เออ นี่ไงหรือว่าเอาของอะไร
อันนี้หมักหมูนุ่ม เอารส
เอาเป็นซอสเดียวได้ปะเราจะได้ไม่ต้องไอ้นี่มาก
เอโร่เหรอ อันนี้เหรอ
อันซอสไหม
ให้เลือก
ซอส BBQ นี่ไง
ให้เลือก
เท่าไหร่
อันนี้ไง
ของแอโร่ได้ปะ85หรือไม่เหมือนกันแล้วแต่
เหมือนกันไหม
ได้ พอมะพอปะพอ
โอ้ พอฉันว่าพอ
เหลือเลยน้ำจิ้มซุกี้ปะน้ำจิ้มหรืออะไร
ไอ้นั่นไงน้ำจิ้มพวกพันท้ายอะไรแบบนี้
เออ
เอออ่ะโอเค
มันจะอยู่อีกช่อง
อย่าลืมนะว่าต้องซื้อแก้วช้อน
ใช่ เออ ใช่แก้วช้อนส้อมจาน
ส้อม ผักให้นุชอีกที่ให้ลืม
เออ ใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยไปไหม
ทำไมไม่มีชื่อตลาดอ่ะ
วนมาที่เรา
คือตอนนี้จริงๆเรานัดพี่เมย์มา
เส้นหมี่อ่ะต้องเป็นเราใช่ไหม
อ๋อมีอะไรอ่ะ
เจอกันที่นี่นะคะตอนเที่ยงตอนนี้เป็นเวลา
หมี่สีขาวมันจะลวก
11:57 น.พี่เมย์ก็ยังไม่มา พี่เมย์บอกว่า ฮัลโหล พี่แป้งถึงไหนแล้วอ่ะ
เอ้ยทำไมรู้ว่าเป็นเสียงพี่เลยวะอี <laughs> คุยอยู่กับเดียวเอง
นี่นะคะ
ฮะถึงไหนแล้วออกมาแล้วรถติดอ่ะโอ้คือ
อยู่ไหนแล้ว ไม่ คือตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะให้พี่ไปซื้อพวก
หรือว่าเราซื้อเป็นถุงไหมอยู่เป็นถุงมันขายแยกได้นะ
ผักสดกับ น้ำจิ้มด้วยไหม เพราะว่าที่นี่มันขายเป็นแพ็คอะ
ได้แต่มันมีที่เราจะทิ้งนะ
จริงเหรอที่แมคโครเหรอ
เออ
ได้เดี๋ยวพี่ดูแยกให้ก็ได้น้ำจิ้ม
ผักกับผักอะ
ก็เป็นพันท้าย
ไม่แต่ว่า
ไม่
เออได้เดี๋ยวน้ำจิ้มดูที่หาดทะเลให้
ก็ เราจะทำแบบเป็นปิ้งบาร์บีคิวด้วยใช่ไหมล่ะ
ไม่คือพวกเซเว่นก็ซื้อได้
นี่อ่ะ
มีแหละแต่ว่ามันขายเป็นแพ็คไง
แต่มันแบบมันไม่มีขายแยก
ที่หาดแพ็คไง
อืม
อืม
นี่ไงทำเล็กนะ
โอเค
ไม่มาสักที
มันหอมดีใครกิน
เอ้ย
นี่ก็ขวดใหญ่2 ขวดเนาะถ้าไปเซเว่น นี่ตะเกียบว่าอยู่เท่าไหร่โอ้ยเชี่ยเยอะสัตว์อ่ะ
ก็หลายคนอยู่นะ ก็ไม่เป็นไรหรอก
ไม่กี่ชีวิตเยอะไป
โอ้ยแต่อุ๊ยแต่มันหลายชีวิตเนาะแต่ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปหาซื้อของกันที่จะไม่ให้เพื่อนๆ พี่ๆ ลุงๆ ป้าๆ น้าๆ แบบลำบาก พี่พัตเตอร์ อันนี้ไหมที่เราต้องการน่ะ ใช่ไหม ก็แก้วแดงใช่ไหมที่เขาบอกอยากได้น่ะ
แก้วแดง
ได้ไหม
มีร้านอื่นอีกไหม
ฮะเออ หรือว่าจะเอาแก้วแบบนั้น
อันนี้แบบคู่ดูราคาอันนี้แบบแค่นี้อันนี้แบบคู่
แล้วไม้ล่ะ ไม้ล่ะ ไม้เอาไปไหม
คู่เท่าไหร่เจ็ด
หรือว่าเอาเลย
เรื่องนี้ได้ปะ
เอาเล็กกว่านี้เหรอ เออ
ถ้วยอยู่ล็อกนู่นแล้ว
น่าจะอยู่ตรงนั้น
นี่ไง
นี่นะคะ ของที่เราได้มาทั้งหมด อุ้ย
ว้าว
เท่าไหร่ เราครบแล้วใช่ปะลองนึกดิ
เออ ใช่ว่าครบแล้วนะ ไม่น่ามีอะไรแล้วอ่ะ
เก่งง่ายไปจ่ายเงินเลย
เออจ่ายเลยกันเลยนะ
1415ไม่เกินนี้
เอาไป ถึงเวลาคิดเงินนะคะ อุ้ยเธออย่าบัง
สแกนจ่าย
อุ้ยเท่าไหร่นะ 1,700อ๋อ โอเค ฉันแค่จำไม่ได้ว่ะ
นี่ไงเทสลาอยู่นี่ไง ฮัลโหลสวัสดีครับเรียนสายคุณน้ำหรือเปล่าครับ
ไม่คือ ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
ตอนนี้เที่ยง18
เที่ยง18เดี๋ยวเราไปแค่เซเว่น
ไปหมอเซเว่นต่อ จริงๆถ้ามี CJ ก็ดีเนาะ
แต่ จะมาขับรถแป๊บเดียวเองนะ หรือว่าเราจะไปหาคาเฟ่แถวๆใกล้ๆบ้านพักไหมถ้าถึงแบบ
ใช่แต่ขอเอานี้เสร็จก่อนเอาของนี้เสร็จก่อน
ถึงก็แป๊บเดียว
ย้าของไปไว้นะ นี่ใช่ไหม ใช่จ้าน้องเซฟ
ใช่จ้า คือตอนนี้เราซื้อของเสร็จแล้วแต่ว่าเพื่อนๆก็ยังไม่ถึง
ใช่เจนี่อย่าลืมกดให้มันถึง
ใช่ไหม
center ด้วย
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านพักเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปพรีวิวบ้านพักให้ดูใช่ไหมพี่ปัตเตอร์
ใช่ใช่
โอเคค่ะ
เจอบ้านพักเลย
มาแล้วมาแล้ว
เออไป กูไม่ขึ้นหลังแล้วกูขึ้นหน้าได้แหละ ไหนบอก กูขึ้นหน้าได้แหละ
เฮ้ยเจนไม่เกี่ยวเลย
โอ้โหไหนเธอที่แม่งร้ายจริง
เราไม่ได้พูดอะไรเลยเจนคิดเลยอันนี้
เอาไว้ไม่กวาด
เออมึงรับความหน้าเขาตาเออ
เช็ด
เอาไว้เช็ดตูด
ทำความสะอาด
นี่ความรู้มึงนี่นะ
ถูอันนี้ก่อนถูทำความสะอาดตัวถูเวลาอาบน้ำ
เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำยาไม่ใช่
เขาเรียกบ้านๆเลยบ้านๆเรียกกันเป็นก้อนเป็นก้อน
สบู่สบู่
สบู่ เอาไว้นั่งเยี่ยว
ปวดขี้อ่ะ
เอาไว้ขี้เอาไว้เยี่ยว ถูก
ไม่จับมันเด็กจริงว่ะ
เฮียเจนี่กูไปไม่ถูกอะไรมันเด็กเกินอ่ะ
ได้ เมื่อกี้เป็นตระกูลเมื่อกี้เลย
เหมือนเมื่อกี้เลย เมื่อกี้เลย
สีดำสีดำ
บลูเบอร์รี่
พวกนิโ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 กอะไร
สีดำ สีดำดำ
อะไรอ่ะสีจริงๆมันคือสีม่วง
สีดำดำ เป็นตระกูลเดียวกันเป็นตระกูลเดียวกัน
องุ่นเหรอม่วงใช่
คุณครูครับ
รัก
คุณเขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
คุณครูครับ
พันรักแมวครับ
ไม่ใช่ ผมมีเรื่องจะมาบอกคุณครูครับ
น้อง น้องอะไรอันเนี้ยไม่
น้องอะไร
เฮ้ยเวลาแบบ
เวลา อย่างเงี้ยพุบลงมา
อ๋อ ลูกพลับเหรอ เอ้ยเอาไว้แบบไอติมสเวนเซ่นที่อยู่ข้างบน
น้องกิฟน้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมไม่
บลูเบอร์รี่เหรอ เบอร์รี่ ไอติมสเวนเซ่นไง
ที่อยู่ด้านบนสุดเป็นสีแดงๆไม่
ที่อยู่ด้านบนเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่บลูเบอร์รี่เหรอ มันคืออะไรเบอร์รี่เหรอ
ไม่เป็นสีแดงๆ
คือกูรู้แล้วแต่กูไม่รู้ชื่อ
นี่ฟังน้องกิฟน้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมคำที่หายไปคือว่า
อะไรอ่ะ
ข้าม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 
น้องวายมีตั้งมากมาย
ตั้งมากมายไม่ยอมเล่นกัน
เอาข้ามข้าม
เพลงเพลง อันนี้ตรง
คืออะไรอ่ะคำว่าแบบเต็มที่ภาษาอังกฤษอ่ะ
เต็มที่ เต็มที่ภาษาอังกฤษอ่ะมีคำว่าเมื่อกี้มีคำว่าแม็กอะไรมีคุณค่ามีคุณค่าภาษาอังกฤษว่าอะไร
ใช่ไหมคะ
เออคุณค่าไปมา
แม็กอะไร สีชมพู
ข้าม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 เลย
เอาคำแรกก่อนพีซเป็น
เป็นห้าง พีพัชราเป็นเจ้าของอะไร
ตระกูลพีซเป็นอะไร
Potato Corner ไม่ใช่
ไม่
เซนทรันอะไรเซนทรัน
อะไร เซ็นทรัลลาดพร้าว
ไม่ที่อยู่ที่อยู่ที่อยู่
เซ็นทรัล
เวลาเราไปหาตำรวจเราจะไปทำอะไร
เอาเลยต้องค่ะ
มีเราจะไปทำอะไรเขา
แจ้งวัฒนะ เย้ถูกแล้ว
เก่งมาก
สวยมากสวยมาก สวยมาก
ผูกพันไม่ยอมห่างไกล เคียงคู่ฟ้าเชียงใหม่ให้งามนักหนา แดนล้านนาแห่งนี้ ดูเหมือนแดนสวรรค์ ดังเทพบรรจงสรรสร้างมา โอ้อ่างแก้วแพรวพราวรื่นรม ร่มเงาและรื่นตา คงฝังในวิญญาเมื่อมาได้ยน ภูมิใจ ที่เราได้มาร่วมขวัญ ร่วมสถาบันอันเธอคำชูเกียรติแห่งนี้ มช.กล่อมเราให้เป็นคนดี เปี่ยมศักดิ์ศรีเปี่ยมความรู้นานาวิชา
ในรั้วม่วงแห่งนี้ คงมากมีมนต์ขลัง ตอนนี้นะคะ ที่เป็นเหล่าชายแท้ทั้งหลายนะคะ ก็ได้มารวมตัวกันในสระนี้แล้ว
วันบูด้า วันบูด้า
แล้วก็ได้เกิดตอนนี้จะเป็นในสระนะคะ จะสามารถเขาเรียกว่าพื้นที่บูลลี่เสรีนะคะ ก็จะเห็นคนบางคนนะคะ เช่นพัตเตอร์บูลลี่เพื่อนที่บูลลี่เพื่อนที่มีรูปร่างท้วม ว่าพยูนนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนัชชาเขาไม่ใช่พยูนนะเขาเป็นคนน่ารัก
เอาไฟหาย
ก็น่ารักคนหนึ่ง อันนี้นะคะคือนัชชานะคะพัตเตอร์นะคะน้องเจนะคะ แล้วก็น้องไนท์นะคะกำลังอยู่ในสระเล่นน้ำอย่างสนุกสนานค่ะ
เมเมนางงามเม CPR เร็วนางงามจักรวาล CPR CPR ฟังไปปั๊บปั๊บ
<laughs>
เอ้ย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 เฮ้ย เฮ้ยยังไงเฮ้ย
อันนี้คือเป็นการสาธิตวิธีการลงน้ำที่ผิดนะคะทุกคน การลงน้ำที่ถูกต้องเนี่ย เราควรที่จะ ลงแบบธรรมดา อันนี้คือวิธีที่ถูกต้องแล้วเราค่อยหย่อนตัวลงไปนะคะแต่เนื่องจากว่ามีหลาย ๆ คนนะคะทำวิธีการลงน้ำเนี่ยที่ผิดวิธีเดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดู
นายเล่นกล้องหน่อยเอ้ยนายเล่นกล้องหน่อย เออ บายถอย มึงเดินไปไหนอะ โอเคสภาพเช้านี้หลังจากผ่านมรสุมเมื่อคืนมา เดี๋ยวต้องเอาเนี่ยภาพใน story IG อะมาแปะว่าเมื่อคืนอะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คือเธอที่อาบน้ำเลย
ฉันสดใสมากฉันสดใสมากเพราะฉันล็อกประตูตั้งแต่4 ทุ่มเอ้ยไม่ใช่ดิตี 1วะตี
ตีหนึ่ง
1ล็อกประตูเลยใครจะนอนด้วยช่างมันกูหลับก่อนนี่คอนเซปต์
จริง คือเมื่อวานอะเว้ยตอนที่มันเอากูไปเล่น werewolf ใช่ป่ะมันไม่มีใครเป็น moderator ได้เอากูไม่เล่นกูอย่างงี้ หมาป่าตายจบเกมอ้าวไปลูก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  กูแบบไอ้เหี้ยเหนื่อยชิบหายเมื่อวานแบบเป็นอะไรที่แบบเหมาะสมชีวิตมากเลยอะไม่เคยคิดว่า ชีวิตต้องมาเจออะไรอย่างนี้เลยอะ
งงมากพี่เมย์อาบน้ำแล้วแต่หน้าไม่รู้เต็มอยู่คนเดียว
เมื่อวานตอน werewolf เมย์จะต้องฆ่าพี่ปอนพอไม่ฆ่าพี่ปอนปุ้งแพ้เลยอย่างนั้นจะไม่ฆ่าให้ได้เลยไม่รู้มันอะไรอะที
อันนี้สร้อยเจปะ
คงไหนสร้อยไหน
เราสามารถเอาไว้ไหนได้บ้าง
เอาสร้อยไหนเนี่ย
ฉันกลัวมันจะอันนี้
เจ๊ตื่นแล้ว บ้าเฮ้ยเชี่ย มึงนี่ไอ้เชี่ยนี่นะ ถ้ากูเป็นโรคหัวใจตายทำไงเมื่อกี้
เออเนี่ยถ้าน้องตายตาย
เจ๊อยากขยับเยอะเดี๋ยวแม็กบุ๊กมันตกเมื่อคืนได้ข่าวว่าทุกคนมีความสุขมากการล้างจาน
ฮะ อะไรนะ
กูบอกเลยนะเมื่อวานอะก็คืออะเหตุการณ์ล้างจานอะ
มึงว่าเสียงกูดูสดใสไหม
ดูน้ำตาเป็นก้อนตอนนี้เกิดอะไรขึ้นอะ
มึงว่าเสียงกูดูสดใสไหม
เมื่อคืนการล้างจานมึงรู้ป่ะเป็นล้างจานเหมือนงานบุญอะกูเห็นแบบจานไม่หมดสักทีจานที่ไม่หมดแล้วอาหารก็เหลือเต็มไปหมดเลย กูอยากได้ถุงพลาสติกอะเอาถุงพลาสติกแล้วห่อกลับบ้านเลยอะแม่งเยอะจัดอะมึงแพ้อาหารทะเลปะนี่เป็นคนแพ้อาหารทะเลอะ
แต่ว่าเสียง
เสียงไปแล้ว
ไม่มีเสียงเหมือนเป็ดเลยตอนนี้พูดยังไง
อ๋อไม่ได้ยิน
ยังไงนะ ฮะ
ไม่ได้ยิน เป็นคนเสียงเป็นที่อะไรอะเหมือนเสียงแบบมิกกี้เมาส์อะเสียงน้องคุณไม่ไหวแล้ว ไอ้นั่นมึงไป อีนี่มันก็ฉีดฟิลเลอร์มาข้างเดียวอะแล้วอีกฝั่งหนึ่งหมอไม่ฉีดให้อะหมอลืมอะแล้วข้างนี้มันเป็นตุ้ยนะแต่ข้างหนึ่งไม่มีเลย พี่แป้งอาบน้ำเหรอ
ไม่อยากพูดเยอะ น้ำลายบูด
ฮะ
น้ำลายบูดอยู่
อะไรนะฮะ ยังไงนะฮะ
เมื่อวานกูแปรงฟันแล้วกูก็ไม่
ไม่ได้ยิน
นี่ยังเมาอยู่ปะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วสภาพเช้านี้คือค่อนข้างสะบักสะบอมเลย
สวัสดีค่ะ
เป็นไงเช้านี้เมื่อคืนนอนสบายไหม
เมื่อคืนไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แอร์ลงหัว
เป็นไงเมื่อคืนทำอะไร ห้องฉันแอร์ร้อนมากเจนี่ปรับแอร์เว้ย
เออแอร์มันลงหัวแล้วแบบว่ามันก็มีความแบบว่าหมวกแบบมันก็จะมีความแบบกุ๊กกูนิดนึงแต่ว่าอุ้ยสวยอ่ะ
แต่เชียร์จะเต็มนะสวยขอเต็มตัวหน่อยเต็มตัวหน่อย
คือฉันคิดว่าออก11 โมงฉันก็เลยตื่น
เต็มตัวหมุนหน่อยหมุนหน่อย
ตั้งแต่แบบว่า ฉันก็เลยตื่นแบบประมาณ9:40อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าฉัน
อ๋อชิวๆเนาะ
เป็นพวกที่มาเที่ยวฉันก็ต้องออกให้ทันไงนึกออก
เธอแต่งชิวๆใช่ไหมไม่ได้อะไรมากใช่ไหม
ไม่ฉันชิวๆวันนี้ฉันเป็นชุดแบบธรรมดาคือเรามาทะเลเราต้องให้เกียรติสถานที่แต่เราคืออะไรคือทำไมชุด
เนาะ
match กัน
มันเหมือนอยู่นะใช่ไหม
เหมือนคือจะเป็นผัวฉันเหรอ
มันเหมือนอยู่นะเรามีความเหมือนกันอยู่นะชุดเราอะ
เออจริงหรือว่าเราเป็นคู่รักกัน
แป้งเป็นไง
น้องแป้งมาไหนคะเนี่ยจะไปไหนคะจะไปคาเฟ
เขาติดแบ่ลนะไม่เหมือนเธอเลยเธอติดแรง
ไม่เพราะว่าถ้าสมมติน้องแป้งแสบฉันมันจะแบบว่า
ใช่เธอไปดูตัวแรงอะเธอดูตัวแรงเธอดูตัวแรง
มันจะแบบ มันจะอย่างนี้เลย รีวิวชุดต่อเฮ้ยพี่แป้งก็แซ่บนะคะชุดจีมีบิกินี่อยู่ข้างในนะคะ
อ๋อโอ้โหซิป
แล้วก็
อุ้ยเดี๋ยวซิปเตอร์โดน
อันนี้มาแบบลุกแบบว่า
คุณหนูมาที่ทะเลเนี่ย
คนนี้ด้วย คนนี้ด้วยไอ้จะไปวัด
ไปวัด
วันนี้ฉันมาทำบุญค่ะก็กราบเรียนเชิญทุกคนนะคะ
กินปะเนี่ยนุช
งามค่ะ
จะกินกับนัดก็ได้
เอ้ยไง
คนละถ้วยเลยเร็ว
รีวิวชุดนะรีวิวชุด
คนละถ้วยเลยนุชเร็วกูได้ล้าง
ไม่ใช่แต่ว่าเราเหมือนดารา
อยากกินมาม่าตอนเช้าอ่ะน่ากินเลย
เราเหมือนดาราที่เราอ่ะทำตัวสบายๆยามเช้านี่ไม่มาเข้ากล้อง
จะน้องแป้งจะทิ้งทำไมน่ะ
มาเข้ากล้องพัตเตอร์เดี๋ยวแต่วันหนึ่งพัตเตอร์จะได้ดังนึกออกไหมเป็นแบบยูทูบเบอร์ระดับประเทศ
แต่พัตเตอร์ต้องมีใส่ดีก่อน
เพราะว่าคนที่แฉคนแรกคือเปิดแชทหลุด
ทีเมย์ว่าเธอ
โอ้ยจีบอกว่าจีจะเปิดแชทหลุดถ้าเกิดเธอดัง
มึงยกหม้อไปเลยไหม
มันเซ็กซี่มาก
ไม่มีอะไรปะเททิ้งกันที่ใส่
คือทุกคนจะมีความเปิดน้องแป้งที่ให้เวลาเปิดยังไง
มันกระเด็นใส่
เปิดมาเลย เปิดไม่ได้หรอกมันตกใจใช่ไหมเดี๋ยวมันติดเรท ซื้อเลยเดี๋ยวพี่ติดเดี๋ยวพี่ปิดตาพี่เบน
แล้วหมูกินไหมหมูไม่กินได้ล้างหม้อ
เดี๋ยวพี่พาไปถ่ายรูปอนุญาตค่ะหมูปิ้งนะคะ
อย่างนี้ หมูปิ้งนะคะ
อร่อย
หมูปิ้งอร่อยมาก
อินฟูมือใหม่บังหน้า
หมูปิ้งอร่อยมาก
มาดูกันนะคะ
หมูมาม่าใส่กุ้ง
วันนี้นะครับคือวันกลับของเราแล้วเพื่อนๆคือค่อนข้างจะมอมแมมดู
ไม่มีใครมองมีมือเดียว
ไม่มีมอมเลยเหรอ เอาแก๊งนางฟ้าเหรอวันนี้
ทุกคนสวยใครมอง
ท่านพานบุญ
ไอ้นั่นเหมือนอะไรปะเหมือนคนมางานวัดแล้วแบบรีบปักกินอ่ะ มันแบบจะต้องกินไปไหนต่อ
ลงทาน
อร่อยไหมคะของจากอันนี้วัดอะไรนะคะ ที่แบบทำไมเขาเลี้ยงดีจังเลย
วัดไผ่ลงวัวสาบว่ะสาบอะไรสาบหมูอ่ะ
ว้าย
มันจะมีสองประเภทคือสาบจากหมูจริงๆกับสาบจากหมู
ใจจอยขำๆเพื่อนกันเหมือนเดิม
เก็บค่ะ เพื่อนกันอย่าไปคิดมาก
จริงอย่าคิดมาก
จริง
เพื่อนกันหลังกล้องก็รักกัน
ฮะแป้งอยากกินหญ้าเหรอกินน้ำหญ้าเหรอกินเยี่ยวดีกว่าไหมเดทเปิดรถเร็วๆร้อน อ๋อลืมกูใจที่กูด้วยอ่ะไป พี่มาจากไหนครับเนี่ยฮะ
จากกรุงเทพค่ะน้องรู้จักกรุงเทพไหมคะ
ที่มาจาก
แล้วพี่เหมือนจริงๆไปร้อนเข้ามาเร็วเจนนี่ถามจริงมันดูล่มไหมล่มที่มึงใช้อ่ะ
เฮ้ยถามว่าไงเอเนจีนะบูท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 
เออบูทมึงต้องพักเหรอกูบูทอยู่เนี่ย
ไปดิเชิญครับคุณลูกค้า
อุ้ยหนีเธอหนีเธอออกไป
นี่ครับสภาพตอนนี้คือโคตรมอมมันว่ะฉันมาแบบว่าเซอร์ๆเลยอ่ะ มาแบบแต่สวยนะมุมเนี้ยถึงแล้ว The Moment Restaurant Beach House บรรยากาศร้านสวยมากบรรยากาศสวยจริงนะเจนนี่ สวยมากสวยมาก สวยมาก
แล้วอีเจนเอาล่มไปทำไมนะ
ตอนนี้ก็เดินไปดูนะ สวยมากเลยค่ะสวยมากไป
สวยมาก
สวยมาก
ข้าวก่อนกินข้าวก่อนไหม
เออ
แต่เราจะกินเบาๆเพราะว่าแสบท้องมากเมื่อคืนเกือบตาย
อ๋อไม่สาวว่ายน้ำอ่ะเจนนี่
ใช่
นี่อยู่ไหนน่ะ
นู่นนู่น
เอออากาศดีมาก โอ้เห็นทะเลแล้วเจนนี่
Orange Curry หนึ่ง
อ่ะต้มซุปกะหรี่
แกงส้ม
แกงส้ม ไม่หยุดเลยนะ เราได้เงินมาแล้วไว้จากเมื่อกี้ที่ค่าประกันบ้าน3,000ใช่ป่ะแล้วก็จะมีอยู่
นี่ค่ะ อ่า โอ้ยตอนนี้เรารวยแล้วไง
4,099เอาไง หรือว่า4,900มาตัดนี้ป่ะล่ะ
แล้วก็มีค่าข้าว
ใช่แต่ว่าเราสั่ง
ตัดรวมใช่ไหม
เมื่อวาน 900
สั่งเลยไม่ต้องคิด
ไม่ถ้าตัดมันมีเงินจ่ายค่าบ้าน 4,900 เหลืออยู่
สั่งเลยมือนี้คือเราเหลือเงินเยอะมาก
ถ้าร้านหน้าตักค่าสั่งรวมใช่ป่ะที่เหลือสั่งแยกใช่ไหม
อะไรเนี่ยทำไมเข้าไม่ได้
เออเอางี้ดีกว่าเนาะสั่งรวม
เราจะมาสั่งอะไรกินกันจริงๆร้านเนี้ยเคยมาบรรยากาศดี
หลักฐานส่งมา จีเจ
รู้สึกว่าเออก็เลยพาเพื่อนๆมาซ้ำอีกรอบหนึ่งนี่ไง
เงินเหลือ
นี่ ทุกคนกำลังสั่งข้าวกันอยู่นะคะ
เออจะกินอะไรแปลกๆไหมตับเด็กนะ
หิวเนี่ย
น้องเงียบเลยอะพี่แป้งเจออีนุเข้าไปเมื่อกี้
อุ้ยมาแล้ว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 
มาเริ่มละยังไง
เมนูอะไรดี
นุชแอะดิ
ทอดไหมทอดกระเทียมปะ ทอดกระเทียมว่าน่าจะเลิศ
ไหนเดินมาหาพี่หน่อยเร็วมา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 
อยากกินหัวเด็กโอ้ย
คือมีเด็กในร้านอาหารลองใช่ไหมอินนุชไปพูดว่าอยากกินตับเด็กว่ะน้องเงียบเลยตอนนี้น้องไม่ส่งเสียงแอะออกมาเลยเพราะว่าน้องรู้เว้ยว่ามึงจะกินน้องจริงๆ
หนักกว่าเดิม
<laughs> นี่มันมองดิ ไม่มองดิ <laughs> มัน เมื่อวานเก็บช่วยเก็บจานเสร็จแล้วแบบปอกอะฉันหลับเลย
ใช่ ว่า
ใช่
ล้างอะไรกับพี่แป้งเสร็จ
ก็ กู
นอนกี่โมงนะเมื่อวาน
เมื่อคืนกูนอนไม่กลนครั้งแรก
ฉันสะดุ้ง
กับ
ใช่ปะครั้งแรกเลยปะเซอร์ไพรส์สัสๆอะ
หลังนอนหลังสุดอะ เพราะว่า
เออคือตอนไหนตี 5เหรอ
ตอนแรกน้องเจนอนใช่ไหมแล้วก็ไอ้นุชนอนปั๊บไอ้นัทนอนก็ได้ยินเสียงกูไอ้นัทก็เลยนอน
ไม่ตอนตี 5ได้ยินเหมือนเสียงคนเบิ้ลรถ
สี่ มันทำไงมันก็กลับ
ด้วย ด้วย
ใครกลเมื่อคืนนั่นเหรอ
ไม่มีคนขับเรือ
คือฉันอะนอนข้างล่างใช่ไหมนอนตรงซอกอะเพราะว่าถ้าบนเตียงมันจะมีช่องว่างแล้วฉันไม่ชอบฉันก็นอนข้างล่างแล้วประมาณตี
เออ
5เหมือนเสียงเรือยาวอะ
มันใกล้หาดเนาะมันใกล้หาด
ก็มันใกล้หาดนิดนึง
มันใกล้หาดมันใกล้หาด
เขาออกไปหาปลาไง
เออตอนเช้าเขาต้องเริ่มออกไปหาปลากันละ
เจได้ยินปะ ใส่ AirPods ไง
จริงเหรอ คนดังเลยเหรอ
ไม่ได้โกนเสียงเรือไม่มีใครโกน
เสียงเรืออย่าว่าเพื่อนกล
ไม่มีใครโกน
แต่ฉันสะดุ้งตื่นอะ อ๋อค่ะพอดีอันนี้มันไม่ร้อนนะคะ
อ๋อเดี๋ยวผมไปอุ่นให้ใหม่นะครับพี่
อ๋อไม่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 ได้เป็นแบบที่
ครับพี่ อ๋อพี่อย่าทะเลาะเอาใหม่ครับพี่ได้
น้องคะอันนี้มันไม่ร้อนอะ
ก็พี่มากี่โมงแล้วครับกว่าพี่จะมาถึง
แล้วทำไมมันไม่ร้อนล่ะคะ
มันเป็นหน้าที่ผมไหมมันตากแอร์มันก็ต้องเย็นบ้าง
ไม่แต่น้องเป็นเด็กเสิร์ฟน้องก็ต้องทำให้มันร้อนหรือเปล่าคะ
แม่รถมันร้อนกว่านี้พี่ยังกินมาได้เลยจะร้อนแค่ไหน
แล้วถ้าพี่ลงไปพี่จะเจอน้องปะคะ
ไม่เจอแน่นอนพี่เจออีอ้วนอยู่
สบายใจละ
โอเคกลับได้นะพี่ผมให้นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น่าอีทมากค่ะทุกคน
น่าอีทมา ก
นัดเอาถุงทองไหม
ห่อหมกทะเล
นัด เอาจานมา นัดเอาจานมา
จะกินอะไรที่มันแบบไม่สกปรกเหมือนเดิม
คนจะมาบ้านขอด้วยเด็ก ก็จะตักให้แต่หัวค่ะ
ยานี่
จาน กัน
ไม่เป็นไรมึงร้อนจริงหลังจากกินข้าวเสร็จตอนนี้คือเราถึงเวลาต้องใช้ชีวิตกับการถ่ายรูปแล้ว คือสภาพแม่งร้อนจัดอ๋อตรงนู้นเหรอที่เขาจะลงไปโขดหินถ่ายรูปกันเชี่ยเขาขยันลงไปมากเลยเยสไอ้กึ่งแม่งเดินกลมใหญ่เลยเนี่ยโอ้แล้วกูกระดุมหลุดมาละจ๋า รวบรวมเนี่ยตรงข้างในก็ได้ข้างในก็ได้ห้องกี้ข้างในก็สวยเหมือนกัน
ดีค่ะ พามาดูทะเลกันนะคะ
ถ่ายสวยนะถ่ายรูปสวย
สวย นี่นุชไปถ่ายแล้วเนี่ยได้รูปแล้วเนี่ย
สวยนะว่าไป
แต่ว่าเป็นแบบร้าน
แต่ว่านั่งตรงหินอะ
ติดทะเล
เหรอบัตรเหรอบัตรเหรอ
ทะเลสวย
ร้อนมาก
เจอน้ำปิงด้วยอะ
น้ำปิง
สวัสดีครับผมน้ำป่า
น้ำป่าไหลหลากไหลหลากน้ำพายพอไหลหลากเลยนะแต่ก็สวยนะ
แล้วไปนั่งตรงโขดหินที่พี่นุชนั่งดิ
มันมีคนไปเล่นน้ำจริงๆเหรอวะตรงนี้ไม่น่าเชื่อมีมีจริง
น่าเล่นมากเลยนะน้ำ
มีคนเล่นน้ำจริง
ว่ามันยังไง
นั่นดิยกต่ำมากเลยอ่ะ
กูว่าเผลอๆปาก
อยู่ตรงนี้เห็น
ค่ะ
เฮ้ย
สวย
แป้ง
สวย
แม่ก็เรียกเขามาถ่ายแต่
แง่ๆเลย
สวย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 ไป
นุชที่เดิม
มา
จะเป็นลมแดดแล้วเสร็จยังเด็กๆเอากล้องมาถ่ายเลย
พี่เมย์เพิ่งถ่ายรูปคู่กับพี่ปอนอยู่เลย
ปล่อยเขาเลย กูจะไปแล้วเริ่มร้อนละเจ๊จะกลับมานะ ใช่ฉันเริ่มร้อนไม่ไหวแล้วจะเป็นลม บ๊ายบายไปเจอกันพี่ปอนบ๊ายบายดีครับ ไม่เธอคือพี่ปอนติดพี่ข้างหลังเลยนะระวังนะเดี๋ยวเซ็นเซอร์หลังเซ็นเซอร์ไว้
สวยเนาะ
สวยสวยสวยเมื่อกี้เดี๋ยวอีกกล้องแนวตั้งอ่ะเดี๋ยวสร้างอัลบั้มไว้นะสร้างอัลบั้มสนุกมากเดี๋ยวสร้างอัลบั้มไว้แล้วส่งรูปเขาไปด้วยนะเราเจอกันกันหลังจากที่แบบว่าบอกเบอร์ bye bye เพื่อนแล้วเตรียมตัวกลับได้เลยอากาศเริ่มร้อนมากตอนนี้คือมอมได้เลยอ่ะดูเลย
คือฉันหนูอยากเช็ดพอละ
ฉันเวียนหัวเลยอ่ะตอนนี้
เออ
นี่เดินตามรอยเขาคิดจะกูดไปเนี่ยเชื่อปะถ้าลืมของข้างล่างเริ่มไม่อยากเอาแล้วอะเริ่มอยากให้เพื่อนหยิบให้ไม่พูดเฉย
ลืมเลยปะเนี่ย
หน้ามืดเลยอะตอนนี้
วิ่งมาหน้ามืดนี่ไง
กูไม่เคยมีอากาศร้อนขนาดนี้มาก่อน
ทริปหน้าไม่เอาร้อนนะ
เมืองหิมะดรีมเวิลด์ ทริปหน้าไปเมืองหิมะดีกว่าดรีมเวิลด์
ทริปหน้าไม่เอาร้อนอย่างเงี้ยนะ ไม่เดินด้วย
ชิบหายแล้วยากกว่าเดิมไหนเสนอนี้ไปไหนถ้าไม่ร้อนไม่เดิน
ดรีมเวิลด์
แล้วไอ้เจอยู่ดรีมเวิลด์ทั้งวันไม่ออกไปไหนเลย
เจอยู่ห้องเปิดแอร์23 องศาเปิดพัดลม
เจอกันสวนน้ำ
ทำไม
จริงๆพัทยาก็มีสวนน้ำนะสวนน้ำ
ถึงไม่เธอเอา account ไปเป็นด่าใครมาหรือเปล่าแล้ววันหนึ่งพอ account เนี้ยมันเปิดเป็นแบบจริงจังขึ้นมามันเลยเป็นอย่างนี้
ไม่ กลัวฉันดังไงฉันก็เลยยังไม่กล้าเล่นนึกออกปะแล้วฉันก็กำลัง
หน้าพี่ปองคำตอบเมื่อกี้ตอนพี่บอก
ฉันยังไม่สามารถคิดพี่ปอนบอกว่าจะทำด้วยใช่ไหม
มันอยากให้เขาทำเหมือนกัน
rate ของเบลล่าเราแต่ว่ายังเหมือน rate เบลล่าค่อนข้างสวิงก็เลยไม่แน่ใจว่าเราจะตั้ง
เหล็กเบลล่าด้วย <laughs>
rate เท่าไหร่ดีถึงจะเหมาะคือทุกวันนี้ก็กำลังคิดคือมันต้องแล้วแต่
เออแล้วเธอว่าไง
rate ไงถ้าสมมติฉันว่าออก YouTube เลยอย่างเงี้ยก็ต้องประมาณแบบ1 ล้านต่อตอน นึกออกไหม
ก็นี่แหละบอกว่าเป็นดาราที่ GMM ตามหา คือตอนนี้ยังไม่มี
เออ
account เขาก็เลยยังตามหาไม่เจอ
ใช
ใช่ไม่แต่
ถูกต้องไหม
่
ทุกวันนี้คือวิ่งหนีฉันกลัว
ใช่
GMM เจอแต่ก่อนฉันทำงานใกล้ตึก
ใช่
GMM ใช่ไหมฉันก็เลยย้ายมาทำงานตรงนี้
อ่าเป็นไปได้
ใช่
ใกล้ๆเพชรบุรี
แจนเฮแจนยูอะพวกเนี้ยแก๊งนะ
แต่ว่าฉันกลัวเขาเห็น
ใช่
อืม
ไม่ได้อยู่มารีนนท์
น้องๆน้องๆในแก๊งก็เลยพยายามทำงานหนัก
ไม่ ได้อยู่มารุนแต่ว่าที่พักพี่ปอนอยู่ใกล้มารีนนท์เวลาขับผ่านพี่ปอนก็จะชอบบอกว่าให้เข้าไปใช่ไหมแต่ว่าคือฉันก็เกรงใจเพราะว่าคือเจมจีก็แต่งงานแล้วไงนึกออกไหม
พี่ปอนควร support ยังเมย์อะ พี่ปอน support อะไรอย่างนี้มากเลยอะ
คือเจมจีแต่งงานแล้วแล้วฉันก็
พี่ปอนออกตัวได้
พี่ปอนหัว
กังวล
แล้ว
เออ
ถูกพี่ปอนออกตัวได้แล้วใช่ไหมไม่แต่ว่าคือเรื่องที่เขาพูดมันเป็นเรื่องจริงไง
ใช่
support แบบอะไร
ตอนนี้หลายค่ายแย่งตัว
ก็ใช่
เฮียอะไรเนี่ย
แย่งตัว
เฮียอะไรเนี่ย
แต่คือฉันก็กังวลเพราะตั้งแต่ฉันคบกับพี่ปอนก็คือฉันก็ไม่
ใช่
อ่า
กล้าเป็นดาราแล้วไง
ไม่กล้าเปิดตัวใช่
อ๋อไม่กล้า
ไม่กล้า
ไหมครับ
เปิดตัว
เปิดตัวใช่เพราะ
เห็นฝั่งเกาหลีก็มีติดต่อมาใช่ไหม
คือที่เกาหลีแล้วถ้าเขารู้ว่าเราเป็นแฟนกันเขาก็จะให้เรา
เชี่ย
เฮียอะไรเนี่ย
เลิกกัน เลิกไหมล่ะ
เชี่ยเนี่ย
เกลียดเลิกเขาไหมล่ะ
อ่ะดูหน้าแฟนคลับแฟนคลับว่าไง
เนี่ยน้องๆในทีมตอนนี้กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะให้ GMM ตามหาพี่เมย์เจอ
อืม
ใช่เพราะว่าพี่เมย์เป็น account ที่
อ่า
ยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ปิดตัว
ยังปิดตัวอยู่ใช่
ยังปิดตัวอยู่
ใช่ฉันเป็น
ไหม
ใช่
introvert
อ่าเที่ยว
ใช่
ฉัน
เลย
น้องๆก็ทำงานอย่างหนักใน
ก็กังวลนิดนึง
ใช
IG ที่คอย่แท็ก GMM ใช่
คือถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงเราไม่สามารถพูดอะไรเยอะขนาดได้อยู่แล้วมันต้องมีติดขัดไง
อ่าใช่
ใช่
เพราะที่เราพูดมันจริงทั้งหมด
ใช่ แต่นี่คือเรื่องจริงใช่
มันก็เลย smooth ถูกมันเลย smooth แล้วก็คือตอนแรกเจนนี่บอก
เห็นไหม
อืม
เจนนี่เป็นผู้จัดการ
แล้วข่าวคู่จิ้นกับพี่เวียสกลวัฒน์นี่คือยังไงครับตอน
ด้วย ไม่ได้คือพี่เวียเขามีครอบครัวแล้วเราจะไม่จิ้นนึกออกไหม
อ่าส่วนตัวคือวันนั้นแค่กินข้าวเฉยๆใช่ไหม
ไม่คือไม่เคยมีอะไรไม่เคยไปกินข้าวคือจริงๆฉันไปกินข้าวกับเจมจี
อ๋อ
นึกออกไหมแต่ว่าฉันไปกับกวนแล้วเขา
ครับ แปลว่าภาพที่หลุดไปเป็นของเจมส์จิใช่ไหมครับ
ใช่คือมันตั้งแต่สมัยคุณชายพุทธิพัฒน์แล้ว
ดอกไม้
มาตั้งแต่สมัยคุณชายพุทธิพัฒน์ฉันมันนานเกินไปตอนนั้นหน้ายังไม่สมัยไม่แต่งหน้าด้วยซ้ำแล้วก็คนคิดว่าเจมจีไปกินข้าวกับเบลล่าแต่จริงๆคือไปกินข้าวกับฉัน แต่ว่าคือมันตอนที่ฉันไม่แต่งหน้ามันก็เลยหน้าเหมือนเบลล่าเฉยๆนึกออกไหมแต่ว่าพอ
ไม่แต่งหน้าไม่ได้
มันก็ต้องนิดนึงแต่ว่าฉันว่าฉันไม่พูดเยอะละเพราะว่า
โอเค
ใช
ฉันว่าถ้าข้อมู่ลลับอ่ะฉันต้องไปพูดในโหนกระแส จะได้เงินเยอะกว่า
ใช
เฮีย่จะไปโหนกระแสด้วยอะเอาไงอะ
กระแส
ไม่ได้
อยู่ไม่ได้แล้วตอนเนี้ยกูบอกเลยไปโหนกระแสแล้วอะ